การเดินทางสายเหนือของผมยังไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ผมอยากโชว์เชียงใหม่ในมุมมองของผมเนี่ยให้ทุกคนได้ดูจัง เชียงใหม่มันมีบางมุมที่คล้ายตัวผมเนาะ มีมุมที่สงบ ได้ปลีกวิเวกตัวเองออกจากความวุ่นวาย ได้มานั่งคิดทบทวนเรื่องราวของตัวเอง ผมเลยอยากพาทุกคนมาที่นี่ครับ เป็นที่ที่ฮิวใจของผม เรากำลังจะไปโฮมสเตย์ที่มีชื่อว่า Tarnchevee ครับผมแค่ฟังชื่อก็แบบ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับพวกริมธารใช่ไหมมันต้องเป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ริมลำธารแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ผมได้ยินเสียงน้ำแล้ว <laughs> ไปดูกันว่า Tarnchevee จะบรรยากาศดีขนาดไหนนะครับ ไปเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องกันว่าห้องจะเป็นยังไง โอ้ยเป็นพื้นไม้บรรยากาศดีมากระเบียงตรงนี้ชิลมากเลยอ่ะ ดูนี่ แม่จันจ๋า อันนี้เป็นอาหารมื้อเย็นใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ต้มจืดค่ะเต้าหู้หมูเด้งนะคะ
ครับผม
อันนี้แกงฮังเลค่ะ ต่อมาก็เป็นลาบหมูคั่วของทางเหนือนะคะ
แล้วต่อสุดท้ายก็เป็น
ไส้อั่วค่ะไส้อั่วก็เป็นของภาคเหนือเนาะ
ครับ
แล้วก็น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมู
ครับ
แล้วก็มีผักลวก ที่นี่เราก็จะมีสูตรของเราอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะเอาหมูอะค่ะ มาสับเนาะ มาสับเสร็จแล้วก็อาจจะมีเลือดมีอะไรแบบเนี้ยค่ะ ปรุงด้วยแบบ สมุนไพรของทางนี้ทางเหนือนะคะ
อืม
รสชาติจะแบบ ออกแนวกลางๆ ไม่ถึงกับเผ็ดมากค่ะ ไม่เหมือนทางใต้ค่ะ
อืม
ก็ออกแนวแบบกลมกล่อม
ครับ
สำหรับตอนเย็นๆนะคะ และนี่ก็คือแกงฮังเล แกงฮังเลนี่ก็คัดสรรใช้หมูสามชั้น แล้วก็สันคอ แล้วก็ตะโพกเล็กน้อยนะคะ
อืม
ก็
อ๋อนี่ไง
เอามาทำค่ะ หมักไว้แล้วก็มาทำจนกระทั่งได้ที่นะคะ
หมักนานไหมแม่
ก็ประมาณถ้าเราหมักจริงๆก็ประมาณ4ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เคี่ยวอีก2ชั่วโมงค่ะ ก็จะได้ออกแนวนี้ค่ะ
อ๋อ เพื่อให้ทุกอย่างเข้าไปในเนื้อ
ใช่ค่ะ จะซึมเครื่องแกงทุกอย่างที่เราปรุงเข้าไปก็จะซึมเข้าไปค่ะ บางคนก็ชอบแบบ3ชั้นมันมีหมดเลยนะคะ เราก็เลือก3ชั้นสันคอมาอะไรแบบนี้ค่ะ
เนื้อไข่เจียวนี่พิเศษมีความพิเศษยังไงครับแม่
หนูลองชิมดูก่อน <laughs> เดี๋ยวลองชิมดู
ครับขอบคุณครับ ต้องกินคู่อะไรนะ
อันนี้ไข่เจียวใช่ไหมมันก็จะมีลาบเนี้ย
ครับ
หนูต้องกินใช่ค่ะ
ก็คือเอาลาบใส่ในไข่เจียวแบบนี้
ใช่ลองค่ะลอง
เป็นไข่เจียวเหนือนะครับ
ไข่เจียวเหนียวลองดูอร่อยนะ
เกิดจากไก่ที่เกิดบนดอย
ใช่
<laughs> พูดเลย
<laughs>
โอ้แม่
อัน
บอกว่า
ลองดู
โอเคลองดูแม่บอกกินสักทีเถอะ
เป็นไงบ้างลูก โอเคไหม
อืม
อร่อยนะไม่ว่านะ
อร่อยครับแม่
ครับผม
ดีทุกอย่างเลย
ขอบคุณมากครับ หนูก็อย่าลืมกินน้ำพริก น้ำพริกนี่แบบ เป็นสูตรของที่นี่เลยค่ะ
อืม
น้ำพริกหนุ่ม
อันเนี้ยเป็นอาหารใครพักที่เนี่ยครับก็จะได้ทานอาหารเซตนี้เลยใช่ไหมแม่
ค่ะ ใช่ค่ะทานให้อิ่มถ้าทานไม่อิ่มมาเติมได้ตลอดเลยนะคะเรียกพนักงานมาเติมได้เลยค่ะ
คือเราจัดเป็นเซตเลยเหรอครับแม่หรือว่าเป็นจานเดียวสั่งแยกแยกแยกมา
เรา ค่ะเรา ไม่ค่ะเป็นเซตเลยให้ทั้งเซตเลยค่ะเซตนี้เลยนะคะเหมือนว่ามาทานอาหารเช้าเราก็จะมีข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวต้มขนมปังกาแฟอุ่นตินนะคะอันนี้เป็นเซตอาหารเหนือนะเจ้าเป็นของตองแม่แรงนะเจ้าที่นี่ของเราถ้าไขมาพักที่
อ๋อ ครับ
Tarnchevee นี่เราก็จะมีอาหารเหนือคือต้อนรับนะเจ้าทานบะอั้นค่ะเหมือนว่ากินบะอิ่มก็เติมได้นะคะเป็นเซตทั้งหมดเลยนะเจ้า
ครับ อืม รสชาติก็คือเป็นเหนือแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
เป็นเหนือแต้ๆเลยเจ้าที่นี่ก็จะเน้นเกี่ยวกับ อนุรักษ์เนาะอนุรักษ์ตังเหนือไว้เจ้าเฮามานั่งบรรยากาศ ชิลๆสบายๆแล้วลองมากินอาหารเหนือของเหนือแต้ๆค่ะลองมาดูแล้วก็จะชอบเพราะว่าจะได้กินของอันท้องถิ่นเฮาบ้านเฮาเจ้า
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทานต่อเลยนะครับคุณแม่เพราะอร่อยมากเลย
ค่ะเชิญเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าค่ะ
ครับ ที่นี่คือชื่อว่า Tarnchevee
ใช่ค่ะ Tarnchevee เพราะอยู่ใกล้น้ำก็เป็นทานชีวี
เพราะเรามีน้ำตัดข้างหน้าเลยนะครับเนาะ
ใช่ใช่เป็นบ้านหลังเดียวค่ะแยกเป็นห้อง
บ้านหลังเดียว
ข้างบนชั้นสองค่ะ
อ๋อก็คือด้านล่างเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่
คาเฟ่ ใช่
ด้านบนก็เป็นห้องพักมีทั้งหมดกี่ห้องครับ
ค่ะ มีสี่ห้องค่ะจะเป็นห้องน้ำในตัวห้องละสี่ท่านกับหกท่านค่ะแต่ถ้ามาสองท่านก็พักได้ค่ะ
ครับ เวลานอนก็คือจะนอนแบบเป็นเรียงกันเลย
ค่ะเตียง5 ฟุตสองเตียงกับสามเตียงค่ะ
อ๋อเป็นเตียงด้วยโหดีจัง
ค่ะ ดีค่ะ
ทำไมถึงมาสร้างที่นี่ได้อะพี่
อ๋อเริ่มจากการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะตอนช่วงโควิดค่ะออกจากงานกลับมาอยู่บ้านกลับมาดูแลพ่อแม่แล้วก็มีที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะที่อยู่ริมน้ำเนาะแล้วที่เนี่ยยังไม่มีที่ไหนที่สร้างติดริมน้ำขนาดนี้ค่ะก็เลยมาสร้างที่นี่ที่นี่เหมือนแบบวิบมันดีอ่ะมันอยู่ริมน้ำแล้วก็เขียวขจีไปหมดเนี่ยค่ะ
ครับ ใช่ครับถ้าไม่ใช่หน้าฝนนะเราจะได้บรรยากาศแบบนี้ไหม
แบบนี้เลยค่ะแบบนี้ทุกหน้าเลยทุกเดือนเลยค่ะ
คืออากาศก็จะเย็นแบบนี้ทุกเดือนตั้งแต่มกราถึงธันวาเลย
ใช่ ค่ะแต่ช่วงเมษาก็อุณหภูมิประมาณไม่เกิน30องศาตอนกลางวันนะคะกลางคืนก็ไม่เกิน25องศาก็คือแบบสบายๆไม่ต้องมีแอร์ที่เนี่ยค่ะอืม
ครับ แล้วกลางคืน ก็คือทุกห้องคือไม่จำเป็นต้องมีแอร์เลย
ใช่อากาศเย็นค่ะ
ครับ นอกจากจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วอะพี่รู้สึกอะไรทำไมถึงแบบกลับมาอยู่จากคนในเมืองใช่ไหมตอนแรกอยู่กรุงเทพถูกไหม
ใช่ค่ะทำงานกรุงเทพ
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านเกิดที่เป็นแบบ เป็นธรรมชาติเป็นป่าเพราะอะไรอะพี่
มันให้ความรู้สึกแบบสงบเรามาอยู่เนี่ย โดยส่วนตัวแล้วเราจะรู้สึกว่ามันสงบมันเจออะไรเขียวๆมันผ่อนคลายแล้วเราคิดว่าถ้าคนในเมืองหรือคนที่อื่นที่เขาไม่เคยสัมผัสแบบนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าเขาไม่เห็นนะเขาก็จะได้ feel เดียวกับเราอ่ะคือแบบผ่อนคลายแล้วแบบ
อ๋อ
มันเหมือนเสพธรรมชาติแล้ว เหมือนมันหลุดออกมาอีกโลกหนึ่งเลยอะค่ะทั้งๆที่ตรงเนี้ยอยู่ห่างจากในเมืองแค่ถนนมา9 กิโลเองค่ะ
นี่ครับชาก่อนนะครับวันนี้ผมขอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อนุญาตรินชาให้พี่นุ่นแล้วกัน <laughs> ครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอันนี้ชาขนมไทยค่ะ
ชื่อแปลกมาก
ค่ะเป็นส่วนผสมจะมีใบเนียมหอมที่ให้กลิ่นคล้ายขนมไทยค่ะ
ครับ
มีเป็นชาเขียวชาดำชาอูหลงค่ะมีข้าวคั่วญี่ปุ่นมีวานิลาค่ะลองชิมดูกลิ่นจะแบบ
อืม ได้เลยครับ
หอมนวลค่ะ
ไม่เคยได้ยินชื่อแล้วก็ไม่เคยได้ยินส่วนผสมชาเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นชาของสวรรค์บนดินค่ะของเชียงรายค่ะ
อ๋อ หอมดีนะครับ
ค่ะหอมมากจะกลิ่นขนมไทยเลยแล้วไม่มีรสชาติหมายถึงว่าไม่หวานค่ะ
ใช่ครับ
สามารถทานคู่กับขนมไทยได้เลย
เอาความหวานจากตรงนี้ไป
ใช่ค่ะเนื้อหอมมาก
อืมดีจัง แล้วส่วนใหญ่อะครับ คนที่มาพักจะเป็น คนไทยหรือเป็นต่างชาติ
เป็นคนไทยค่ะเพราะของเราไม่ได้โปรโมทค่ะไม่ได้โฆษณาอะไรเลยส่วนมากจะเป็นแบบปากต่อปากลูกค้ามาพักแล้วก็ลง Facebook ลง IG แล้วก็เพื่อนก็ตามมาค่ะไม่ได้โฆษณาเลยเป็นแบบออร์แกนิกจริงๆเลยค่ะ
ไม่ได้ยิง ad ไม่ได้โปรโมทอันนี้คือน่าสนใจมากแล้วก็ไม่ได้แบบเช็คอินแล้วก็มีส่วนลดก็ไม่มีเลย
ไม่เลย ไม่มีค่ะแต่มีเช็คอินจะรีวิว5ดาวมีน้ำให้ค่ะ
อ๋อ ผมสงสัยมากเลยถ้าเป็นแบบเนี้ยแล้วตอนเปิดตอนแรกเลยอะครับ
ตอนเปิดตอนแรก
ลูกค้าจะรู้จักได้ยังไงอะ
เราอาศัยเพื่อนบ้านค่ะที่เนี่ยที่แม่แมะเป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ค่ะเวลาเขาพักบ้านอื่นเขาก็จะเห็นเราที่เนี่ยเปิดไฟสว่างเขาก็มาเที่ยวเล่นถ่ายรูปแล้วก็ครั้งหน้ามีโอกาสเขาก็มาพักได้ค่ะ
อ่า แล้วอย่างนี้ตัวคาเฟ่อะครับก็จะมีร้านอาหาร
ใช่ค่ะมีร้านอาหารมีขนมเค้กเครื่องดื่ม
มีไวน์มีกาแฟมีแอลกอฮอล์
กาแฟอะไร ใช่ มีครบทุกอย่างเพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างจะไกลจากในเมืองไม่มีร้านค้าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากเท่าไหร่เราก็เลยจัดเตรียมให้ลูกค้าทุกอย่างเลยคือมาอยู่นี่ก็จบเลย
ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่อะ คนเข้ามาพักอะครับที่นู่นก็จะมาพักที่นี่แล้วก็ตื่นเช้ามาทานข้าวนั่งเฉยๆมองธรรมชาติใช่ไหม อ่านหนังสือทำงาน
แล้ว ใช่ค่ะอ่านหนังสือบางทีลูกค้าไปอ่านหนังสือในน้ำนั่งเอาเก้าอี้พับไปนั่งในน้ำแบบชิล อากาศแบบน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบในวันที่น้ำไม่เยอะแบบนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ที่นี่จะมี ชาวบ้านเป็นไกด์พาเที่ยวเดินป่าด้วยค่ะ
เป็น trekking เหรอครับ
ถ้าแบบ ใช่ค่ะถ้ามาพักหลายๆวันก็มีโอกาสลูกค้าก็จะไปเที่ยวตรงนั้นด้วย
อืม
ไปเดินไร่ชาไปเดินน้ำตกเนี่ยค่ะ
ครับ
เดินไปกับ2-3 ชั่วโมง
อ๋อก็คือออกเช้าใช่ไหมครับออกเช้ากลับมาเที่ยงมาทานข้าวเที่ยงที่นี่พอดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างครับนอกจากมานั่งชิลแล้วก็เดิน trekking
ต ที่นี่ก็จะมีนวดค่ะมีสปานวดผ่อนคลายค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ด้านบนเป็นธรรมสถานแม่ชีค่ะสามารถขึ้นไปปฏิบัติธรรมได้ค่ะใช่
นั่งสมาธิหรือว่าเดินจงกรม
เป็นที่ที่สงบค่ะที่นี่
ครับใช่ใช่ผมว่าที่นี่เหมาะกับการแบบมาปล่อยวางอ่ะไม่ต้องคิดมากแล้วก็มาผ่อนคลาย
<laughs> อืม ค่ะ
ไม่ต้องคาดหวังอะไรแค่มาปล่อยวางทุกอย่างบำบัดเรื่องการติดโทรศัพท์ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติจริงๆ
ใช่ค่ะ
ทานอาหารอร่อยอร่อย ฟังเพลงที่ชอบอ่านหนังสือที่ชอบ
อืม มาชิล
ก็คือจบแล้วชีวิตแค่นี้เลย
ใช่ค่ะ